ครับกับสวัสดีช่วงเช้าของวันที่ แปด เมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สองกับสีน้ำผ้าพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน มาเลือกซื้อเลือกชมงัวกันอีกเก้าแล้วครับพี่น้องครับ เป็นงัวยกชุดร่วมชุดร่วมกลุ่มเลยครับพี่น้องครับ โอ้ราคาขายครับพี่น้องครับทางช่องเฮ้านี่บริการส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรเก็บเงินปลายทาง นอกเหนือจากสองร้อยกิโลเมตร ทางช่องก็สามารถจะส่งให้ได้ทั่วประเทศครับพี่น้องครับ ที่ เอฟ ซี โทรมาถามว่าบัตรช่องอื่นเพิ่นคือสามารถจะส่งให้ได้ทั่วประเทศ อ่า ผมขอตอบใน อ่าส่วนของผมนะครับพี่น้องครับช่องอื่นผมไม่รู้ครับแต่ว่าช่องผมนี่ บ่ได้บอกผ่านหลายบ่ได้บวกผลกำไรหลายครับ ผมจึงบ่สามารถจะส่งให้ได้ทั่วภาคอีสานครับพี่น้องครับ ผมเอากำไรบ่หลายผมบอกตรงๆครับพี่น้องครับผมเอาพ่ออยู่ได้ ถ้าร่วมชุดร่วมกลุ่มเรามีแต่กำไรหลักร้อยครับพี่น้องครับบอกเลยครับพี่น้องครับ อ่าฝากเบอร์โทรไว้ก่อนครับพี่น้องครับ ศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่พิกัดที่ตั้งคอกวัวตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยครับพี่น้องครับ อ่ะผมขายเป็นชุดนะครับชุดสี่ตัวครับประกอบด้วย แม่ลูกเมียลูกตัวที่สอง โคมนี่ครับแม่สูงร้อยสามสิบบวกแล้วก็งัวสาวอายุสิบสามเดือนบวกสองตัว อ่าในราคาสองหมื่นเก้าพันบาทครับพี่น้องครับงัวสี่ตัวงัวแม่พันธุ์ อ่า เดี๋ยวตัวนี้ผมจะอธิบายเพราะสังเกตตัวนี้ มีตำหนิ อ่า ซี่โครงไอ้ ซี่โครงสุดหนึ่งซี่แต่ว่า บ่ได้สุดแบบน่าเกลียดครับพี่น้องครับแปะมองบ่เห็นครับพี่น้องครับ นี่ครับแปะมองบ่เห็น เรากะตัวแดง ตัวแดงที่ยางไปนั่นมีร่องรอยการเป็นลำปีมานิดน้อยครับพี่น้องครับ แต่ว่าคุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับพี่น้องครับราคานี่ครับแต่งแต่เนื้อกับพ่อได้ครับพี่น้องครับนั่นครับตัวบักไงครับ สองหมื่นเก้าพันบาทได้งวดสี่ตัวนะครับ สนใจก็โทรตามที่เบอร์ผมกล่าวไว้ครับพี่น้องครับ กฎกติกาอีกอย่างที่ผมตระหนักทุกคลิป อย่าโทษเล่นโทษตัวโทษตมกันครับพี่น้องครับอย่าโทษความสะใจเด็ดขาดครับพี่น้องครับ ตั้งแต่ตัวแม่สาวสองแม่นี่ก็คุ้มค่าครับพี่น้องครับ อ่าผู้ใด หาไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์เนี่ย ได้แม่พันธุ์สี่ตัวครับ นี่ครับลองพิจารณามั้งครับพี่น้องครับ งัวสี่ตัวตัวแม่หมดสองหมื่นเก้าพันบาท ถ้าท่านใดว่าแพงบอกผ่านกันเด้อครับพี่น้องครับบอกผ่านก่อน นี่ครับขายได้ราคานี้อีหลีครับพี่น้องครับ อ่ะเอาสั้นๆแต่ว่าได้ใจความสำหรับคลิปนี้จบไปได้เพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ